เป็นคนขี้อ้อนในชีวิตที่เจอคนแรกในชีวิตฮะ
อะไรนะ
เพราะหนูเป็นคนอ้อนเยอะมากอ้อนเก่งชอบลูบพุงลูบอก
ก็แบบมัน
คามาเกยหัวไหล่บ้าง
<chuckles> ชอบ skinship ครับ
อ้วนเฮียอ้วนฮะ
ก็จริงๆวันนี้ EP แรก on ใช่ไหมครับ จริงๆยังใจไม่หายเลยจริงๆวันนี้ดีใจมากครับที่ในที่สุดก็ได้
ใช่
on แล้วภาคพิเศษ แต่ว่าถ้าถึงวันที่ EP 4 on ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายเราจะไม่มีอีกแล้ว
เออใช่
ก็คงแบบใจหายเหมือนกันครับ เพราะว่ายังไม่อยากให้จบ แต่ว่า ก็ต้องจบ <chuckles>
คิดไหมว่าไอ้ตอนที่วันที่เราถ่ายซีนสุดท้ายของเรื่องเนี้ย ตอนภาพพิเศษ
อ๋อคิดฮะคิด
ว่าแบบ
ตอนนั้นก็คุยกันฮะ
ว่าความรู้สึกว่าเฮ้ยเรา
กับตัวละครที่เราเล่น
โอ้ยตอนนั้นก็ใจหายตรง feel แบบว่าจะไม่ได้ถ่ายทำ
แบบว่า
นิ่งเฮียแล้ว
ตอนปิดกล้องใช่ไหม
ใช่ มันก็จะเป็น feel ที่แบบ เหมือนเราได้ส่งมันก็จะเป็น feel เหมือนได้ส่งตัวละครแบบถึงฝั่งแบบจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ใจหายครับแต่ถ้าถามวันนี้ happy ฮะว่าที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันแล้วเราก็จะดูมากๆครับผม
วัน
ใช่
แปลว่าจริงๆแล้วในความรู้สึกของซีกับนุนิวเองก็รู้สึกว่าณวันเนี้ยทั้งตัวหนูเกื้อกับเฮียเหลียนก็คือประสบความสำเร็จเรารู้สึกว่าเขาถึงฝั่งที่เราต้องการแล้ว
นี้แบบ ตื่นเต้นมากเลย
ใช่ครับผมพอรู้ไม่มีบทแล้วครับ <laughs> ไม่มีบทแล้วเขาเล่นไปหมดแล้วใช่
อะไรนะ
ที่จริงเราคุยหรือขอบคุณกับตัวละครที่เราได้รับมา
อุ้ยขอบคุณเสมอเลยครับผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่รักมากๆคนหนึ่งเลยครับผมเรารู้สึกว่าตัวละครนี้มีชีวิตและ ให้กับไม่ใช่เล่นแค่ซีรีส์อ่ะมันให้กับในชีวิตจริงเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นิวเหรอลูก
ทุกวันนี้ความรู้สึกของตัวละครยังอยู่ในตัวเราอยู่
ยัง ก็ ตอนที่ถ่ายภาพปกติจบแล้วปิดกล้องใช่ไหมครับก็มีนึกถึงตัวละครบ่อยๆมากๆเลยแล้วก็แบบ จริงๆมีแอบเศร้าด้วยว่าแบบเราคิดถึงเขาจังเลยอยาก จะเป็นเขาอีกแล้วก็พอเปิดภาพพิเศษก็เหมือนได้รื้อฟื้นความรู้สึก ในตัวเขาด้วยอย่างเงี้ยครับใช่ก็พอปิดกล้องเสร็จปุ๊บก็ เศร้าอีกแล้ว
หรือว่าหนูจะเป็นหนูเกื้อไปเลยในชีวิตไม่มีหนูนิวในโลกนี้แล้ว
เอ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีหนูแล้วเหรอ
ตกใจนะดูช็อกนะ
เป็นหนูเกื้อกับเฮียเหลียไปเลย
งั้นห นูไปเดบิวต์เกาหลีแล้วไม่กลับมาเลยนะ
หนู spoil เหรอ
เอ้า
มาเอ้า ไม่ก็
อ๋อมี
หนูเกื้อเขาเลือกไ
ใน teaser มีใน teaser
เขาไลน์นะตัด
ง
อะไร
ออกไป
เออ
พี่ซีว่านุนิวเป็นหนูเกื้อติดมาในชีวิตจริงมากแค่ไหนนะวันเนี้ยที่อยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย
อืมติดมาในชีวิตจริงไหม จริง ๆ มันก็มีบ้างครับ เพราะว่าเรามองว่ามันเป็น part ในอย่างที่บอกไปว่าหนูเกื้อมันจะเป็น part ที่แสดงออกมากกว่าหนูนิว ซึ่งขยายความมากขึ้นหรือว่าการพูดมากขึ้นท่าทางมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผม
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นหนูเกื้อในสมมติวันที่เป็นซีนุนิวเนี่ยจะมีลักษณะท่าทางเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่อ่ะอะไรเงี้ยมีไหม
ที่อยู่ดีเจอแบบเจอนุนิวแต่ว่า
โอ้ยหนูเกื้อก็มีหลาย part ตอนแรกจะเป็นหนูเกื้อมากกว่าหลังก็จะเป็นไอเกื้อครับผมตอนนี้ก็จะมีผสมกันบ้าง ตอนนี้ก็เหมือนชีวิตจริงมากแบบว่าอ่ะจะจบอ่ะบัณฑิตอ่ะจะรับปริญญาหนูก็รับปีหน้าอะไรเงี้ยอย่างร้องเพลงก็เก่งอะไรเงี้ยใช่
ไม่งั้นไม่ติดใจตรงไอ้เกื้อคือเป็นยังไงอ่ะ
ไอเกื้อ
มันมองไม่ค่อยเห็นว่า
ไอ้เกื้อ
ความแสบครับ
<chuckles>
แสบดื้อซนของหนู เพราะว่าตอนแรกๆไม่ได้แบบซนขนาดนี้ครับผมใช่
อืมช่วงนี้แกล้งครับช่วงนี้แกล้งเฮียบ่อย
แกล้งบ่อยใช่ก็เลยโดนแกล้งกลับ
แต่อย่างไรคนรู้สึกว่านุนิวติดมาเพราะว่าความง้อความแบบว่าเอาใจเอาอะไรอย่างเงี้ยให้เฮียเอาใจอะไรอย่างเงี้ยมันติดมาขนาดนั้นปะ
ไม่ถึงหนูเกื้อหรือหนูนิวฮะ
นุนิวอ่ะนุนิวติดหนูเกื้อมา
หมายถึง นุนิว ติ
<chuckles>
ด character มา
จริงๆก็ไม่รู้ว่า
หนูเกื้อไม่ค่อยอ้อนขนาดนั้นนะหนูนิวอ้อนกว่าเยอะ
เออ <chuckles>
เออ
อาใช่ครับ
ใช
อันนี้คือ
อาจจะใช่
่
บอกกับเองหรือบอกพี่เนี่ย
<chuckles>
อันนี้บอกให้ทุกคนรู้อะ
อันนี้เรารู้ตัวไหมว่าเราอ้อนกว่าที่เฮียเขาว่า
ก็ถ้าลองนึก
ไม่มันเป็นหนูอยู่แล้วไงใช่
ถ้าลองนึกภาพดูก็ใช่แหละครับหนูเกื้อไม่ได้อ้อนเท่านุนิวครับ
ก็ใช่ก็ใช่ เออ
แล้วตัวเฮียชอบดิวแบบไหนมากกว่ากันระหว่างเป็นหนูเกื้อกับเป็นนูนิว
โอ้ยจริง ๆ ไม่ได้แบบว่า worry เลยครับ จริง ๆ แบบที่เป็นหนูก็เป็นหนูอะไรเงี้ยมันเป็นตัวเองอยู่แล้ว
แล้วชอบให้เขาอ้อนไหมคะ
ไหนอ้อนหน่อยเร็ว
ก็อ้อนอยู่ทุกวัน <chuckles>
<laughs> อ้อนอ้อนอยู่ทุกวัน
ก็ปกตินุนิวเป็นคนขี้อ้อน
ไม่เอาไม่อ้อนให้ดูหรอก ใช่ครับขี้อ้อนชอบ
เป็นคนขี้อ้อนในชีวิตที่เจอคนแรกในชีวิตฮะ
อะไรนะ
เพราะหนูเป็นคนอ้อนเยอะมาก อ้อนเก่ง ชอบลูบพุงลูบอก
ก็แบบมัน
คามาเกยหัวไหล่บ้าง
<chuckles> อืมชอบ skinship ครับ
อ้วนเฮียอ้วนฮะเฮียอ้วน
ไม่อ้วน
ก็ไม่แต่ว่าพี่ซีก็ตามใจเขาตลอด
ตามใจเฮียตามใจหนูเหรอ ไม่ได้เรียกว่าตามใจก็ปล่อยไปตาม feel อะ
มีเพลงปล่อยออกมาแล้ว
ใช่ครับเป็น
อืม
เต้นไหมฮะที่โรงเรียน
<laughs> เต้นเหรอ
เต้น เต้นเหรอครับ
เออ
อ่า
อ่ะโชว์หนึ่ง step
เอาละ
สอนหน่อย
อ่ะ
เนี่ยเปิดตอนนี้เสียงนี้เปิดอยู่พอดีเลยครับ
เปิดได้ไหมครับเปิดเพลงได้ไหมฮะ
ต้องลองไปด้วยแล้วเต้นไปด้วยอ่ะปกติ
อืม
นี่ร้องให้ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
ชื่อเพลงว่าอะไร
เดี๋ยว ชื่อเพลงรักก็รักดีครับผม
รักก็รักดีครับอืม
เป็นเพลงแบบว่า main ของ CutiePie2YOU ครับผมใช่
อืมเพิ่งปล่อยไปเลยครับใช
ใช่แนวคามิหน่อยเพราะว่าแต่งกับพี่เอลฟูครับผมร้องพี่เอลฟู
่
มันมีท่าเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่ มีครับ
ไหน
มีครับ
มี challenge ด้วย
ต้องสอนหน่อยสอนทำ challenge
เดี๋ยวนะหนู อ่า
ต้องถอยแล้วกันนะ อ่ะ
ตื้อตื้อ
ลองด้วยสิพี่ลอง
อืม
อ่ะ
ร้องยังไงอ่ะ
10 9
ได้ครับอ่า
จำได้ไหมนะอ่ะมา
จะร้องอันไหนร้องแบบต่ำๆหรือว่าอันต่ำๆ
ลองต้องปกติกันนะ
<chuckles>
อ่ะขอเป็นนักร้อง
เนี่ย
เอามันไปแล้วอ่ะแล้วเอาใหม่ก็ได้หนึ่ง
ไปแล้ว หนึ่งสองสาม
โอ้ใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น
แบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสะกดฉัน <laughs> จำไม่ได้
เออ
เดี๋ยวนะก็ใจมัน
เพลงพี่ซีปะเนี่ย
ทำอะไรทำอะไรก็คิดถึงเธอ
มากมายก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งในที่ไหน
คนไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิด
เฮ้ยตึ๊ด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 
รักก็
รักก็รักดิ
นี่
จำไม่ได้ ยังไม่ได้ซ้อมแบบจริงจัง
แม่เป็นไงบ้างกับเพลงนี้ ที่ได้ร้องเพลงคู่
ตอนแรกแบบว่าฟังก็แบบว่าเออก็สนุกแต่พอมาร้องจริงๆแล้วก็แบบว่าอัดจริงๆเงี้ยเออสนุกกว่าที่คิดเพราะมันมีท่อนแรปด้วยอะไรเงี้ยใช่
ใช่ครับ
แต่เป็นเพลงเราเนอะเป็นเพลงเราเนอะ
เป็นเพลง
ใช่เป็นเพลงเราไหมเป็นเพลงซีรีส์ครับผม OST ซีรีส์ครับผมก็เป็นเพลงเราแหละครับ
ก็เป็นเพลงเราด้วยครับ
ถือว่าเป็นเพลงที่ต้องมาเต้นคู่กันเยอะที่สุด
จริง ๆ มันเราอยากทำ challenge เลยแบบท่าเต้นที่แบบเต้นง่ายๆกันอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีไอ้คนน่ารักแล้วครับประมาณ feel นี้เลยครับเพลงนี้ก็เหมือนกันก็มีท่าเต้นด้วย ใช่แต่ว่ามีรักก็รักดี challenge ครับ
ใช่สามารถไปเต้นได้ครับผมเราไปแอบส่อง
แต่ต้องมีคนสอน เออ
ลงคลิปไปแล้ว ใช่ แต่ถ้าดูคลิปนี้ก็จะไม่ได้เพราะว่าเต้นผิด
ปีใหม่ที่ผ่าน
ของขวัญที่แรก
ปีใหม่ที่ผ่านมาได้ของขวัญอะไรกัน
หนูให้เสื้อครับผมเสื้อแจ็คเก็ตครับผมใช่
ทำไมถึงให้เสื้อ
อ๋อก็
ใช่เสื้อแจ็คเก็ตแขนยาว
รู้สึกว่ายังไม่เคยให้ที่เป็นเสื้อผ้ากับเฮียเลยครับใช่แล้วก็เห็นเฮียแบบแต่งตัวก็เลยแบบอยากจะลองซื้อเสื้อที่แบบว่าผมชอบครับตัวเนี้ยเห็นแล้วรู้สึกว่าเออสวยมากเลย ก็เลยแบบเอาเลยจริงๆอยากได้เองด้วยครับ
เอาหนูอยากได้เองเหรอ
อยากให้เสื้อใส่
เดี๋ยวเฮียใส่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเฮียให้หนูใส่
ก็รู้สึกว่าเราก็ชอบด้วยแล้วก็อยากให้เฮียใส่ตัวที่เราชอบก็คิดว่าเฮียจะชอบเหมือนกันเพราะมันสวยจริง ๆ ก็ถ้าเฮียเบื่อแล้วก็เดี๋ยวหนูใส่ต่อ
ใช่สลับกันใส่นี่แหละ ตัวเท่ากัน
ใส่ด้วย
ตัวเท่ากันด้วย
ไม่เฮียตัวใหญ่กว่า
จริงๆเรารู้ไซส์เขาเหรอเราถึงได้ซื้อเสื้อให้
เรารู้ได้ไง
ก็เฮียตัวใหญ่กว่าผมนิดนึงครับก็ไม่นิดหรอก <laughs> ก็ลองดูเขาว่าแบบรู้สึกว่าจริง ๆ ตัวที่ผมไซส์ที่พอดีกับผมรู้สึกว่าตัวจะเล็กไปสำหรับเฮียนิดนึงเขาก็เลยเพิ่มมานิดหน่อย
แต่เขาเราใส่ได้พอดีไหม
ใส่ได้ใส่ได้ครับใส่ได้พอดีครับผมใช่
แปลว่าเขาก็วัดไซส์เราถูก
โอ้ยจริง ๆเขาเรียกว่าอะไรอะใส่เล็กมันก็ดูดีแบบใส่ oversize ก็ดูดีแบบใช่
เราชอบไหมเราชอบมันจริงแล้วพอ
โอ้ยชอบครับ เพราะว่าหนูซื้อแบรนด์ที่ชอบแต่บอกว่า จะซื้อแพง แต่ก็ไม่เป็นไรครับตั้งใจให้ด้วยใจก็โอเคครับผมเรา
ใช่อยากให้
โอ้ยของผมไม่มีราคาแต่มีคุณค่าครับผมใช่ ของเฮียเป็น amp ครับผมแล้วก็เป็นไมค์ร้องเพลงครับที่สามารถปรับจูนได้เห็นหนูชอบแบบร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าหนูก็มีทุกอย่างแล้วแต่สิ่งเนี้ยยังไม่มีใช่ก็เอาไมค์ไปร้องที่บ้านเลย ปรับจูนได้เหมือนจะได้ออกงาน
เมื่อกี้พี่ซีพูดบอกว่ามันไม่มีราคา
จริงๆมันก็มีนะ
มันไม่ได้มีขนาดนั้น
มันก็มีราคาอยู่
มีถูกมีราคาแต่ไม่ได้มากขนาดนั้น
ก็มีครับ
แต่มีคุณค่าใช่
อ่ะโอเคไม่เป็นไร
มีคุณค่าครับ
เออเรารู้สึกไงพอเปิดออกมาแล้วอะ
ลองแล้วครับ แต่ว่าจริงๆ ผมอะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเท่าไหร่ ก็อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นแล้วแต่ละวันอยู่บ้านก็มีอยู่แต่ตอนกลางคืนครับเพราะว่าตอนเช้าก็ต้องออกมาทำงาน
กลัวรบกวน <laughs> ใช่ไหมเสียงดัง
ไม่กล้าใช้ตอนกลางคืนใช่ครับ วันนั้นน่ะครั้งแรกเลยก็คือใช้ตอนกลางคืนก็เลยต้องหรี่เสียงแบบให้มันเบาๆไม่งั้นเดี๋ยว ไม่ใช่ต้องข้างบ้านหรอกครับคุณพ่อคุณแม่จะตื่นมาด่าหรือเปล่า ถ้าใช้เสียงดัง
ทำไมพี่ซีถึงเลือกซื้อไมค์ให้
ก็เห็นหนูชอบร้องเพลงครับ รู้สึกว่าคือ amp ตัวนี้มันสามารถปรับ การร้องหรือว่าเสียงหรือว่าลองจูนเล่นหรืออะไรสนุกสนุกเพราะว่าหนูชอบร้องเพลงเวลาถ้าเราซ้อม ปากเปล่ากับไมค์อะคือมันต่างกันนะหรือว่าเราอยู่บน stage ที่ใช้ไมค์กับร้องปากเปล่าอะมันคนละ feeling ก็จะได้แบบจำ feeling ได้แม่นยำมากขึ้น หรือว่าหัดเสียงอะไรที่แบบว่าหนูอยากหัดหรือว่าเทคนิคอะไรที่หนูอยากร้องกับไมค์มากขึ้น มันจะได้แบบฟลอร์ขึ้นในแบบว่าอาชีพหนูศิลปินอะไรอย่างงี้มากขึ้นหนูใฝ่ฝันจะมีคอนเสิร์ต
ใช่ก็จะใช้อันนี้แหละครับบางทีอาจจะฝึกเต้นอยู่กับไมค์ก็ได้
ใช่ เฮ้ยแต่แบบ คลิปหนูน่ารักมากเลยนะ
หืม
ดูแล้วก็ยิ้มไปคลิปเปิดของขวัญนะ
อ๋อ
เออ
ใช่ครับทำคลิปด้วย
เดี๋ยวถ้ามีอนาคตเดี๋ยวเปิดสตูดิโอให้ record
โอ้โห
อันนี้พูดเล่นนี่พูดเล่นไม่แต่เป็นไปได้ก็อยากให้หนูมี
ฝากบันทึกไว้ด้วยนะครับสักวันเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้มา
จริงเหรอ
แล้วก็ทุ่มให้คอนเสิร์ตใหญ่เลยเนาะที่เคยขอ
สปอนเซอร์ใหญ่
สปอนเซอร์ใหญ่ครับผม
เราเปิดค่ายเพลงให้เขาไหมเป็น
โอ้โหถ้าผม
เบอร์แรกอย่างเงี้ยในใจ
เป็นสปอนเซอร์ได้แต่ความสามารถเราไม่ถึงขนาดนั้น
โอ้คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากนะครับ ก็ แม็กนะครับ รับบทเป็นเฮียอี้ครับ
เฮียอี้
แม็กครับ แม็กครับ ผมชื่อแม็กมากับนัทมากับนิวมากับ อยากร้องอยากร้องไม่ได้ร้อง อยากร้อง
เออ
ครับอยากร้อง ขอนิดนึงขอนิดนึง
ดูซ้อมกันหนักหน่วงมากเลยนะพี่พี่ดูอ่ะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็ได้
ครับ สวัสดีครับ ผมเป็นเด็กน้อยมาตามหาความฝันในเมืองกรุงครับผม ชื่อน้องนัทนะครับ
อ่า
สวัสดีครับ นุนิวจ้า จ้า
ต้องแนวจ้าเพราะวันนี้มาแนวลูกทุ่งมาแนวกลางแปลงก็ต้องขอกำลังใจแฟนๆข้างล่างนะลูกเนาะ
ใช่ครับ ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้คิดอะไรในหัวเลยเนี่ยเพราะว่าในหัวเนี่ยคิดถึงหนูคนเดียวเลย
แรงค่ะ แรง
แรงค่ะ
แล้วแกจะแรงเพื่อ สวัสดีครับซีมาแล้วจ้า มามาอามาเลย
เตอร์ครับ เตอร์ครับ ผมชื่อเตอร์มากับพี่ซีกับพี่แม็ก ครับผมก็สวัสดีครับทุกคนก็คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆที่ได้มาเจอทุกคนแล้วก็ได้มาดู EP แรกพร้อมกับทุกคนครับผม
ชื่อยิมนะครับ ผมเนี่ย นั่ง รถตุ๊กตุ๊กมาจากดวงจันทร์เลยนะครับ เพื่อมาโชว์ในวันนี้ครับ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจอยพร้อมกับพวกเราบนเวทีนะครับ คือเต้นแข่งกันไปเลย battle กันไปเลยนะวันนี้นะครับ